เออไฟเมื่อก่อนนะครับที่เขาเจอกันบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดจากหน้าบานที่ปิดไม่สนิทก่อนเนื่องจากสมัยก่อนครับมีช่วงหนึ่งเขานิยมว่าใช้เป็นไฟเปิดปิดออโต้เปิดหน้าบานไฟก็เปิดปิดหน้าบานไฟก็ปิดทีนี้ใช้ไปใช้มาสักพักบางทีอ่ะหน้าบาน fitting มันเสื่อมครับมันปิดไม่สนิทปิดแล้วมันเด้งออกมามันเผยออะไรเงี้ยก็กลายเป็นไฟเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดอะไรเงี้ยมันก็เสียง่ายมันก็พังเร็วเดี๋ยวนี้เออทางตอตกแต่งเราเราใช้วิธีเปิดปิดเป็นโซนครับ มันจะเป็นการใช้งานแบบพอเราจะเดินเข้ามาใช้โซน walk in เรากดเปิดไฟจะติดทาง walk in ทางโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆดาวไลท์ข้างบนติดหมดข้อดีคือมันจะลดปัญหาเรื่องการ maintenance หรือการเสียง่ายของพวกไฟ แอล อี ดี ข้อดีอีกอย่างคือเราจะรู้เลยว่าเราลืมปิดไฟตู้เสื้อผ้าไหมเพราะอันเนี้ยเราเปิดปิดเป็นโซนเดินมาปุ๊บเราเห็นเลยว่าไฟมันสว่างทั้งโซนเดินไปปิดปุ๊บไฟมันดับทั้งโซนเออมันก็จะลดปัญหาการเสียง่ายหรืออะไรพวกนี้ไปได้อย่างที่เราตอนตกแต่งใช้ครับใช้ตัวไฟ แอล อี ดี ครับเราใช้แบบเออเป็นไฟซ่อนรางเวลาเปลี่ยนมันเปลี่ยนทั้งเส้นเอออันนี้มันจะง่ายกว่าสมัยก่อนแล้วครับเพราะว่าเราก็แค่ไปตัดรางใหม่ต่อเข้าสายไฟใหม่เนี่ยช่างไฟทั่วไปช่างไฟประจำหมู่บ้านอะไรพวกนี้ก็ทำได้ขอแค่มีอุปกรณ์ ครับก็จะสะดวกขึ้น